สวัสดีครับ วันนี้ arthurmerlin จะพาเที่ยวอยุธยา เดี๋ยวเราไปห่มผ้าพระนอนกันเลยครับ ตอนนี้เรากำลังจะขึ้น เจดีย์ของวัดใหญ่ชัยมงคลครับตามมาเลยครับ ตอนนี้นะครับเราอยู่ข้างบนของวัดใหญ่ชัยมงคลแล้วมันคือสวยมากครับ ทำบุญด้วยการ
เอาเหรียญใช่ไหมครับ
เอาเหรียญใส่ลงไปข้างล่างครับแล้วพระก็จะเก็บเอาไว้ ต่อมาเราจะไปไหว้พระในโบสถ์กันต่อนะครับ เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปไหว้พระที่วัดกลางคลองสระบัวด้วยนะครับ เราไปไหว้หลวงพ่อทันใจ
อยู่ในโบสถ์นี่เนาะแล้ววันนี้เราไปหลายวัดเลย เป็นไงความรู้สึก
คือแบบ นี่ใกล้จะวันสุดท้ายแล้วเดี๋ยวมาดูวันสุดท้ายกันเลย
ร้อนใช่ปะ อ๋ออ่ะน้องมาสิน้องเป็นไงน้องมา เรามาวัดหลายวัดอะความรู้สึกเป็นไงบ้างครับ
ความรู้สึกดีใจ
โอ
แล้วก็กระโดดเลย
้ กระโดดเลยเหรอ นี่เรามาไหว้พระนะคะ
เสร็จแล้วนะครับเราก็จะไปตามรอยอเจ้าที่วัดพระงามนะครับ
ไปเลยครับเข้าไปเลยครับ
มันมาแล้วพลังอ่ะ
ทะลุมิติแล้วใช่ไหมไปเลยไปเลย
ปิดท้ายด้วยวัดศาลาปูนแล้วพระกำลังจะทำวัดเย็นพอดีเลยครับ
เด็กๆเดินเข้าไปเลยครับ ไปไหว้หลวงพ่อแขนลาย ทำบุญเหรอลูก
จบชุดไหว้พระของเราแล้วเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับบ๊ายบาย ชัยมงคลครับที่จังหวัดอยุธยาอำเภอเมืองสิงห์บุรี <laughs>
ค่ะ <laughs>